ภูมิปัญญาชาวบ้านในการเลี้ยงตั๊กแตน เป็นภูมิปัญญาที่สำคัญมาก เนื่องจากจะเป็นแหล่งอาหารแล้ว ยังสามารถเลี้ยงตั๊กแตนสร้างรายได้ได้อีกด้วย การเลี้ยงตั๊กแตน เริ่มจากการซื้อไข่ตั๊กแตนปาตังก้าและอุปกรณ์การเลี้ยง สถานที่ที่ใช้ในการเลี้ยงต้องเป็นพื้นที่สามารถกันฝนและแดดได้ มีอากาศถ่ายเทได้ดี ไม่ชื้นจนเกินไป และแดดสามารถส่องเพื่อให้ตั๊กแตนได้เจริญเติบโตได้ดี การผสมพันธุ์ ตั๊กแตนปาตังก้าสามารถผสมพันธุ์ได้ตลอดทั้งปี เมื่อโตเต็มวัยอายุ สามสิบถึงสี่สิบ วัน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและสภาพอากาศในช่วงเวลานั้นๆ แต่โดยปกติแล้ว ตั๊กแตนปาตังก้าจะเริ่มผสมพันธุ์ช่วงเดือนเมษายน ที่อากาศมีอุณหภูมิสูง หรือสภาพอากาศแห้งแล้ง การให้อาหาร อาหารของตั๊กแตนปาตังก้าเป็นหญ้าสด เริ่มให้อาหารมื้อแรกตั้งแต่ลูกตั๊กแตนที่มีอายุ หก วันนับตั้งแต่ฟักออกจากไข่ โดยหญ้าสดที่ให้ต้องปลอดสารเคมี เพราะตั๊กแตนปาตังก้าค่อนข้างอ่อนไหวง่ายกับสารเคมี ข้อควรระวัง ควรระวังอย่าให้กรงเลี้ยงหรือในพื้นที่บริเวณที่เลี้ยงมีมด เพราะหากมดกัดไข่จะทำให้ไข่ไม่สมบูรณ์ ไข่ที่ฟักออกมาจะไม่แข็งแรงได้ การเก็บตั๊กแตนปาตังก้าเพื่อจำหน่าย สำหรับช่วงวัยการเก็บตั๊กแตนเพื่อจำหน่ายจะเก็บช่วงตั๊กแตนก่อนโตเต็มวัย ให้สังเกตจากตุ่มปีกของตัวอ่อนจะเจริญเติบโตมาชนกันที่สันหลังกลางลำตัว ยาวคลุมถึงส่วนท้องปล่องที่สาม ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายก่อนลอกคราบออกเป็นตัวเต็มวัย